ผมชอบพี่มากครับ พี่มาลีสวยมาก
โอ้ย พี่ไหวปะล่ะ ช่วงนี้ใจใช่เลยนะมองไปนั่งเล่นต่อแล้วใจยังได้ปะ กูไปไหนดีเนี่ยกูเลี้ยงพีเดเตอร์ได้ support ไอ้เหี้ย มา เดี๋ยวกูใช้มือเลี้ยงมึงเองไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้ว support ที่ถูกต้องต้องมีขวานด้วย
ไม่ได้มา stream นาน ผมเกือบลืมพี่ไปแล้วครับพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กพ่อมึงดิที่ตั้น นั่นแม่กูครับ เดี๋ยวกูซับมันเองมีขวาน นี่ไงแบบของเอาของแอมเปีย ดูดเงินแล้วขวาน เหมือนกันเลยเนี่ยของอะไอ้เหี้ยมา support ที่แท้จริงออกกัน โอ้โหมึงหวาดคีปด้วยเนี่ย เกิน เกลียดแก้วอะเหี้ย
ถ้าให้พี่ออกโคเด็กมันจะฮาไหม
ไม่หาไม่หาโหด แล้วมึงยิงกูทำไมมึงไม่ยิง carry อ่ะถ้าเขายิงกูอยู่นะเอา เอายิงกูอีกอ่ะ เออมันของมันสนุกของมันแหละกูดูทรงแล้ว
ใจเย็น เดี๋ยวมันก็เรียกโซออกมา
Enemy hero heading bottom. Hero missing.
คุยหมดหลอดเลือด เจ็ดโชว์สาวอ่ะ ไม่หนุกเหรอเกมนี้ต้อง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 ไปเดดล็อก ไม่ต้อง Rampage เออทำไมไม่ Rampage อ่ะ ยังเหงาวะสัตว์นี่นี่มานานหมดอีกจะไปแก๊ง
Enemy hero missing from bottom. Enemy hero missing from bottom.
ไม่มีตันนะ
มาหมดอีกเฮีย
กูดาวอยู่ดิเพื่อน
เปิดกล้องหน่อยครับคิดถึง
Enemy hero missing missing from top.
เปิดกล้องอัปเดตได้ครับ นะครับเตง เพชรเชิงหนายืนยืนทื่อจัดเงี้ยจะได้อยู่ เหงายังไม่ได้คลิป ล็อกบับเบิ้ลนะ โดนกูบับเบิ้ล
ใจเย็นมันก็รู้ดิไปเปิดไปก่อนอะ เหี้ยแล้ว
Enemy hero missing from bottom. Enemy hero missing from bottom.
ไม่ตายด้วย
Enemy hero heading middle. Enemy hero missing from middle. Hero missing. Enemy hero missing from bottom.
ครับโรราเชนขอบคุณครับสิบบาทครับ
สองตัวนะมิโซปิก
เปิดดิเปิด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 
จะเอาป้อมอีกแล้วเหรอ
อย่าให้มันออกสตัน อ่ะไม่ตีอ่ะหมายถึงกูนะไม่ใช่ไม่ใช่มัน <laughs> อู้ทีม เล่นเป็นปะวะ เออ มา ดีเบเบิลเก็บรูน
Enemy hero missing from bottom.
ดีเบเบิล
ไม่ไม่ไม่
ไปล่างไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยตัดรุ่นนะ
ไปไปบนน่ะน้อง ไม่ไปบนน่ะรูนน่ะ
ตัดรุ่นตัดรุ่นก่อน
เอ็งไปล่างไหมอ่ะ เอ็งตายปะน่ะเออดีนะกูมาตายให้ก่อน
รุ่นบนรุ่นบน
แม่งอยู่ล่างเต็มเลย
รุ่นบนเพื่อนตัดทันปะ
ไปเสือกจะไปเสือกจะไปล่างไอ้ควยหมานี่ ดีนะกูมา โอ้ สภาพ เฮ้ยพี่เดมาดิบวก
ฟาร์ม พีเค ก่อนวะสักหน่อยสักหน่อย
พี่เดเฮ้ย
พีเค ละ
มาดิ ไป ไป เฮ้ยเอ็งสะกิดมันปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ แล้วรองเท้านะมึงถามกูมีของไหมแล้วรองเท้ามึงคืออะไรอ่ะ มีไหมล่ะรองเท้าอ่ะ
Enemy hero missing from bottom.
ได้ได้ได้กูฟาร์มป่าได้พีเคแล้วเดิน
ไหวปะวะ
ถ้าผมไปชักว่าวที่ขั้วโลกเหนือเหล่าลูกๆอสุจิผมจะโตมาเป็นมนุษย์น้ำแข็งไหมครับ
มึงลองเลยไอ้หำ มึงเอาแบบชักออกมาปุ๊บอาจจะแข็งตัวทันทีเลยก็ได้นะ ควักมาปุ๊บแข็งปั๊บ เค้กมาปั๊บแข็งปุ๊บกูล็อกละกูล็อกละมาดิพี่เดเฮ้ยกูให้โอกาสมึงอีกทีนึงนะ
ใจเย็นกูจะ พี เค แล้วเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
ไม่เอาละไกล
One of your structures is under attack.
ป่านนี้เธอไปอยู่ไห น
Enemy hero missing from bottom.
ในวันที่เราไกลกัน
มามาเอาได้เอาได้มี พี เค แล้วนะ
ไม่มีอันตีนะ ออกมาเถอะกูไม่มีอะไรแล้วกูหมดแล้ว
Hero missing.
เฮ้ย
เออกลับบ้านก่อน
หงุดหงิดว่ะ ทีม
มึงหยิบเหี้ยอะไร อติมานากูก็ไม่มี
เฮ้ยหงุดหงิดว่ะไม่ได้ค่าเป๊ปร้านกูใหม่วะ
เออได้แอสซิสเพื่อน
เล่นบนไว้เป๊ปกูมี พี เค นะ
อืม
Enemy hero missing from bottom.
ได้ทุกตัวตอนเนี้ย
กูช่วยกูช่วย
ป่ะป่ะเดินเดินเดินกูก็เร่งหา พี เค นี่แหละเพื่อนมา
มึงเดินทำไมมานานมึงก็ไม่มีเพื่อนมึงไปไหน เห็ดก็ไม่กดไปไกลไปรีก่อนเลย
หารูนหารูน
Enemy hero missing from bottom.
รูน อะไรมันไม่มี
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ขยันกดน้ำมานาเนี่ย
มาหนากูหน่อยเพื่อน
ไหวปะวะ
กูไม่รู้ว่ากูอัตติไปแล้วนะ
บิงไม่ได้อ่ะมา
กูล็อกแล้วแค่นั้นแหละ
เอาปะล่ะ เออมามา
โอ้ ย
มันไม่เข้า
แต่มานากูหมด
แล้วพวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยมานากูหมด กูมานาหมดตันไม่ได้ดูหน่อยดิ
โอ้
กูอันติไปแล้วกูคิวไปแล้วตัวหนึ่งฮัลโหล
เบเฮมันไปบิงไง
โอ้ย
เออปล่อยมันปล่อยมันเดินไปก่อนมามามา
เว้ยมึงเป็นเที่ยอะไรเนี่ยมาดิ เอามาดิเอามาดิ โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ชิบหายแล้วเพื่อน
Hero missing.
แหมมันจังหอมฉุย
ชิบหายตายดิ
โอ้ย
ไม่โดนสตันอ่ะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
สวยเป๊ป
สวยแล้วเพื่อน
เด็กๆไปน้อง
One of your structures is under attack.
มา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 
Enemy hero missing from bottom.
อ้าวไอ้นี่รู้เยอะเอา
แบบ
โอ้ย
นี่บ้าหรือเปล่า
Enemy hero missing from bottom.
เตา หลังเตาหลังฮัลโหล
อีเต่ามา กูกูจะกลับเพื่อนไม่ได้กลับแล้ว
อย่าเดินออกอย่าเดินออก ทำใจดีๆไว้อย่าโลก
กลับแล้วกลับแล้ว
เจอคนแบกละสัตว์วิ่งตามแม่งเนอะ
One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาดิข้างบนน่ะรออะไรอ่ะ เออ เออเอาดิกูมาอยู่
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเอออะไรอ่ะ
ทีนึง
เปเบิลบัฟมาดิเปเบิ
อะไร
ล
Enemy hero missing from middle.
เบิ้ลเพื่อน
อ๋อเยอะ
ว้ามากี่โมง
กูจะเข้าดีไหมเนี่ย
กูลอกให้มึงแล้วอ่ะ
ตอนเช้าเลยเพื่อนเดี๋ยวมาผิด
กูหมด
กูว่ามาทำไมสัตว์
มึงเอาเวลากดมามึงมาช่วยกูดีกว่าเฮียกูจะเข้าดีไหมเนี่ย เรื่องอะไรอะไรวะ
โอ้โหมานากูได้น่ะมันต้องรอมานาก่อนเข้าอ่ะ
โอ้ย แม่ง
ตายไปเลยเพื่อน
เดี๋ยวกูแก้งานให้มึงเองไอ้เหี้ย
แก้งาน
เอ้ย
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
มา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 กูไม่วาร์ปผิดละแค่เดินเลยเอาล่างก่อน
วาผิด
เอาดิพีเดเฮ้ย โอ้ยมันมันหาแต่คีปเจริญชีวิต ขอเจริญเจริญนะ
Enemy hero missing from middle.
โอ้ยสวยให้ค่าอย่างงี้เยี่ยม จุบๆเลยอย่างงี้ เดี๋ยวกูลากคอมันมาคุยกับกูยังไงเนี่ยเจอกัน
โอ้โห
สวยพี่สวยเด้
ตันแล้วก็ตีชุดเดียวตายเลยเหรอวะ
สวัสดีครับมาเตอร์แจ็คสวัสดีครับไม่ไม่ได้มาครับอะไรวะสัตว์เลย เฮ้ยวอร์ดหัดซื้อมั่งเว้ยตีคีฟกันอยู่แล้วพวกมึงอ่ะ
โซแม่งรอเล่นกูอยู่เนี่ย
กูเล่นมันก่อนเลยจังหวะเนี้ย มันเซิร์ฟไปละ ก็แค่นั้นแหละ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
มาดิเดี๋ยวกูแทงให้ในป่าเนี่ยคัมมอนโบ ไปเจอละควายตัวหนึ่ง
เอาวะล่ะเอาวะล่ะเพื่อนเอาวะล่ะเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วกำลังไป
เมื่อไหร่อ่ะ ออกออกสวยเดี๋ยวกูลากมาให้คอมโบสองง่ายๆตรงนี้คอมโบสอง้
โอ ยเป๊ป
กูมาแล้วเพื่อนเอาดิเพื่อน
เต็มฝ่าทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
สวยก็เหี้ยแล้ว
damage ไม่พอดิเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู cancel อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ย
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ชนมันชนมันชนมัน
กูเอหวาน มาเด เอ้ย
ชนมันเพื่อน
โอ้ เหี้ยร้อนว่ะ
ไม่ตายควยเอ้ยมันมาซ้อนเร็วเกิน ไอ้ทีมเรามีตัวฟาร์มอยู่
ขาแม่งเข้าไปเหี้ย มาดีแดมพามันเพื่อน โอ้โหมันมีวอร์ดเว้ยซื้อวอร์ดหน่อยเว้ย ตังกูไม่มีแล้วไอ้เหี้ยซื้อเกินหมด
เอาเลย
เอามันเพื่อน สวย งาม เอาบนเอาบนมา
แล้วมึงกระโดดเข้าตอนเพื่อนมึงไม่อยู่นะบีเดมึงไหวปะ โหล มีเพื่อนไว้ทำไมเนี่ยเพื่อนร่วมทีมห้าคนสี่คนเนี่ย ทำอะไร
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ลาป่าไปแล้ว
Beware.
ควรต้องมานั่งซื้อวอร์ดอีกไอ้เหี้ย ตัวเองกูตีคลิปอยู่สิบแปดตัวให้กูมานั่งซื้อวอร์ดเจริญ ขอให้เล่นฮอนเจริญเจริญ
ดีใจด้วย
Beware.
มึงอยากชนะกันปะวะเนี่ยเล่นกันเนี่ย ฮะ
โอ้ชนะอยู่แล้วไม่ต้องอยากก็ได้
มันไม่ออกจากบ้านแล้วเนี่ย
ดูพีเดกูรอพีเดกูมา
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ไป
อะไรอ่ะ
เอ้า เฮียแล้วกูโดน กูโดนลูกไฟอะไรกัน
แล้วเตะกูไหมอ่ะเฮ้ย
เด็กๆไปน้อง
ปิดโยนดิเพื่อน
ปิดปิดไงอ่ะ ปิดไงวะ
ขอโทษนะเพื่อนปิดโยนดิเพื่อน
ปิดปิดยังไง ดีเจนดีเจน
ปิดยังไงเจริญละ
เห็นคนนั้นนั่นเขาก็เล่นเตะไม่ต้องแบบไม่เห็นต้องไอ้นี่เลย แล้วไงงานสวนนะเลย
Massacre!
ไอ้กูงงว่ะทำไมต้องตั้งชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคือแบบไม่มีเหรอไอเดียในการตั้งชื่อ
นับเลขไง
คือมันได้แค่นี้จริงๆหรือยังไง อันนี้งง งงมาก ไม่โคตรเด็ก
คิดอะไรได้ก็ตั้งตั้งไปเถอะจะได้เล่นเร็วๆ
อืมเป็นบอร์ดแล้ว
เข้ามัน
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอนี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
สวยทีมสวย
ไม่ต้องกราบกูมีลีเจนด์
ไม่เอากูจะซื้อวอร์ดกลับไปซื้อวอร์ด ไม่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เหี้ยเซิร์ฟ เซิร์ฟที่อะไรของมันวะ เฮ้ยไพโลอ่ะมันหวานไปแล้วเราต้องอ้อมไปทางนี้เพื่อน มันกลับไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไม่ไม่ไหวว่ะทีมไอ้เหี้ย
Regeneration.
โอ้แก้หวานคนเดียวรวยเลยดิ เฮ้ยมันมาว่ะเป๊ป
Massacre.
โอ้ย ยังได้อยู่ <laughs> กลับก็ได้
แหม่มันจะหอมฉุย
กัดหัวขาดเลยทีเดียว
นี่เกมมันเล่นอยู่สองคนเหรอมึงกับกูเหรอยูเอ็นมีเหรอ หรือไง
ไม่รู้ว่ะ
เออเบิร์น damage นี้ไม่เก็บใช่ไหมเนี่ยกูเดี๋ยวให้วูนใหม่เกิดแล้ว
Double damage.
เฮดเฮดอ่ะ
โซโซโซ โซโซ
ดันมันเพื่อนดันมันเพื่อนอ้าว เดี๋ยวก็เอาแต่มันนอน
เอาเหี้ย เหี้ย
Massacre.
ไอ้เต่ามันไหววะมันจะตายเป็นโหลแล้วเฮ้ยกูไม่เคยเห็นใครเล่นเต่าตายเป็นโหลเลยว่ะ
The Legion have destroyed a Legion tower.
มันไหวปะวะเฮ้ย
เฮ้ยพีดีกูมายังเนี่ยป้อมแตกแล้วป้อมหนึ่งวะ
คุยแต่กับคีฟไอ้เหี้ยวันไหนโหดอ่ะ
โอ้ยตื่นเลย
เดี๋ยวกูทิ้งเบอร์ให้วันไหนเก่งแล้วโทรมาหากูด้วย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เซตกู อ้าว
มึงไม่ได้เอาใครทั้งนั้นอ่ะมันคอนละ
อย่ามึงเร็วกว่าเว้ย
มึงดูสกอร์มันดิ top creep score ร้อยเจ็ดเก้า
สุดยอดไปเลยเพื่อน
คุย
ชมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ด้วยเพราะจะทำให้พี่ตั้นมีเงินมีงานเพิ่มและไม่โดด stream หนีโชว์ว่าทุกคนรักพี่เขาเยอะๆนะและก็อย่าลืมไปสนับสนุน sponsor ช่องของพี่ตั้นด้วยล่ะ พี่เขาจะได้มีกินมีใช้มีเงินค่าอาหารงูด้วยการสนับสนุนทั้งน้ำยาพ่นควันกำจัดยุง Green Buster เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท และถ้าจะซื้อ YouTube Premium ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นช่วงพี่ตั้น stream ได้เลยในราคาถูกมากๆใน หกสิบห้า บาท สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูมาจนจบครับ